อันนี้เป็นร้านอาหารที่เขาเจ้ามานี่ งามงามงาม ว้าวงามงามงาม อันนี้ล้อ บ้านหนักวัดเกียนเนาะ โตโยต้าซูปรา อันนี้มันบ่รถ รถเบนซ์ คาซีรี รถยี่ห้อ สบายดีทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ Southlake Mall
ได้ยินว่าหม้อนี่เป็นหม้อเศรษฐีได้นี่ไอ้บุญแม่นแท้บ่หม้อเศรษฐี
แม่นแท้แม่นแท้ Southlake Mall นี่ก็อยู่ Texas เป็นเป็นว่า mall มีชื่อมีเสียงโด่งดัง
ว่าซะซาจื่อได้ว่า แสดงว่ามื้อนี้เป็นมื้อครบรอบ ครบ
จักปีละ
ครบรอบสิบเจ็ดปีที่เรารู้จักกัน หม้อนี้แม่นหม้อนี้แม่นหม้อที่แบบว่าครั้งแรกที่มายามไอ้อุ่นอยู่อเมริกา แล้วก็เป็นครั้งแรกที่อุ่นพามาเที่ยว
แต่
บ่นึกบ่ฝันว่าสิได้มาอยู่เลยพี่น้องทำอิฐกับมาเที่ยวซื่อๆเนาะ ต่อมาก็ได้มาอยู่
แม่นแม่น แต่พันอ่าสองพัน
สองพันหก
สองพันหกเนาะ
มาเที่ยวมาตอนมายามไอ้อุ่นปีสองพันหก แล้วหลังจากนั้นกลับมาแต่งงานกับไอ้อุ่นตอนปีสองพันแปด เขาสิพาไปเบิ่งภาพอยู่ด้านหลังเนาะตึกใหญ่ๆอยู่ทางหลังนั่น เขาเอิ้นว่า courthouse เป็นนานาศาลศาลประจำเมืองเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ศาลประจำเมือง เอาพาพี่น้องไปเบิ่ง
ไปไป
courthouse นี่มันแม่นบ่อนที่ไอ้บุญพามาจดทะเบียนแต่งงาน
ไปลกลกพายากไปฮะ
ไปไป อันนี้อันอันบอนเขาเจ้าสร้างนั่นนี่เนาะ
โอ้มีมีชื่อเลยนี่แต่ละคน
ไปแล้ว เขาเจ้ามาสร้างน้ำพุนี่เห็นบ่ เจ้ามีชื่อ
โอ้โอ้ เบิ่งเบิ่งนะพูด งามงามน้ำพุงาม เออ big bike big bike ไปแล้วไปแล้ว คุณ big bike เบิดคุณ big bike กันไปอ่ะเอาโซเสียงโซเสียงบึ้นบึ้นมึงดูไปแล้วไปแล้วอ่าไปแล้ว
ไอ้บ่าวบิ๊กไบค์
ไอ้ปลา big bike ไปแล้วอันนี้ผู้สาว small bike โอ้อยู่สมัยนี้ก็ยังมีฮิปปี้เนาะยังไงยืนอยู่นี่
เอ อ
อ่าทางข้างหน้ามันจะเป็น courthouse เนาะ
ไปแล้วเป็นบอนสถานที่เขามาจดทะเบียนแต่งงานอยู่นี่ ไอ้บุญว่ามาจดทะเบียนอยู่อันนาไม่อย่างเกาะสถานที่ที่เป็นมงคลนะ มามาเมืองเศรษฐีเขาจึงจะได้เป็นเศรษฐีเพิ่นว่า
แมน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 ต้นดอกไม้หมากไม้สีแดงนะนี่นะเห็นบ่มัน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 มีมีหมากแค่ไหน
งามเนาะ
สีแดง
แถวนี้เป็นหม้อเลยนี่ โอ้มื้อนี้เขาต้องมีงานอย่างเหมือนเขาจะเราแต่งตัวแบบย้อนยุค
โย้อนยุคเนาะโอ้
เขาจะสิมาขี่ม้าว่ะ
ไปไปไปเบิ่งดูสินะ
หรือหรือเขาจะมาแต่งงาน
เขาก็บ่ฮู้
ก็ต้องมีงานอันใดอันหนึ่งอะไรนี่
แม่นแน่เนาะ
แล้วแล้วนี่ต้องมีงาน
เขาไปถามกันเจ้าก็ได้
ไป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 ถามดูนี่
ไปไปหาสิ
พาไปเบิ่งดู
ย่างเขาไปถามเบิ่งแปลกดีเนาะ
อ่าฮะเอ็นกล้องไปหาแล้วมึงดูเป็น tradition อีหยัง
Oh, hi. Can I video your outfit?
Oh, yes, we're going to sing. Would you like us to sing?
Oh, really? Yeah, yeah.
Nice.
Uh, what, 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 uh, what kind of uh, outfit is this?
Car- we're carolers
Right.
from the Victorian era of England,
Okay.
and we're singing um, Christmas carols.
Oh,
Oh, nice.
Nice, yeah.
Great to see you guys.
Yeah.
Thank you.
Where are you guys from?
Actually, we are in uh, North Carolina, uh, close by.
North Carolina.
Oh, wow.
Yeah, yes, very close by.
No, that's good. Thank you.
<laughs> Oh, you're sweet.
Go ahead. Uh,
Okay.
ก็จะสิร้องเพลง Christmas Christmas
The first Noel, the angel did say, was to certain Shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep, on a cold winter's night that was so deep. Noel, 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 born is the King of Israel.
Thank you, thank you. That's really, that's very sweet.
Aw,
Thank you.
you're welcome. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Hi, how are you? Doing well. How are you?
Bye.
นี่เฮาสิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศ คนมาเลาะช้อปปิ้งสำหรับอานามาซื้อเครื่องของ Christmas gift
แม่นแม่น
มาซื้อของขวัญสำหรับคริสต์มาส
อ่าเฮาสิให้เบิ่งบรรยากาศ แถวๆนี้แบบว่ามีแต่ช้อปปิ้งนะช้อปปิ้งเบิดแถวนี้เบิ่ง
shopping mall
shopping mall เนาะ
mall เศรษฐีส่วนหลาย
อ่า
เป็นบ่อนบ่อนแบบว่า mall คนมีเงินมาเลาะว่าซั่นซะ
เออ สังเกตรถแล้วเด้อ <laughs> มีรถราคาแพงๆด้วยนี่เทสลาบ่รถยี่ห้อแจกว่าเอออากาศดีดีมื้อนี้
สมพอคนหลาย
อ่าฮะ ธรรมดา มื้อร้อนมื้อหนาวไปซั่นแหล้วนี่เนาะแต่ว่ามื้อนี้อากาศร้อนเบิ่งนี่นี่นี่สังเกตเบิ่งรถเบิ่งรถอันนี้โปเช่
โอเคอะพอ
เออ Porsche นะฮะว่าอันนี้เห็นบ่รถรถเบนซ์ Mercedes นี่ก็รถยี่ห้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮามาเฮามาคุ้มเศรษฐีเด้นี่
อ่าแม่นแม่นแม่นบ้านนั้นก็หม้ออันที่พาไปห้อมนี้ซะก่อนเบิ่งเทสลารถไฟเล็กซัส
จะไปห้างเมซี่
เออเฮา
นี่เขาเจ้าอันน่ะเอ่อห้างขายเครื่องตกแต่งบ้าน
บ่น่ะเบิ่ง
โอ้มีแต่รถเบนซ์เนาะ
อ่าฮะมีแต่รถใหม่ๆรถแพงๆราคาแพงยามมื้อแลงคือสิแฮ่งงามเนาะ
แม่นแล้ว
ไฟ ไฟตามต้นไม้นะ
บ่มืดบ่เมื่อยนี่
บ่มืดบ่เมื่อโอ้
ย่างไปย่างมาจักหน่อยมันก็มืด
อ่าแม่นๆโอ้เด็กน้อยมาแต่ทางใดเนาะนี่คือมาหลายแท้ มาแต่ห้องหนังบ่
ບ່ອນນີ້ແມ່ນບ່ອນ ບ່ອນຫຼິ້ນ ບ່ອນກິນ ບ່ອນທ່ຽວ
อ้าวโอ้อันนี้มันมีห้าง Apple สมพอ
โอ้สมพอได้คนหลาย
สมพอคนหลาย เบิ่งห้าง Apple พูดอ่ะ
โอ้ ຮ້ານ Apple
อันพาเข้าไปยังพาเบิ่งห้าง Apple คนน่ะนี่แค่ก็
คนมาซื้อเครื่องอะเตรียมไว้
นิยม
เตรียมไว้คริสต์มาสที่
นี่เบิ่งพาเบิ่งทางไหนสิ
iPhone สิบห้า iPhone สิบห้า
Apple โฟร์
สิบเจ็ด
อ่า Apple สิบอ่า Apple Mac
เนาะสิบห้าเนาะ Pro Max Pro Plus Pro Max
อ่ะครับไปเอาเข้ามาเบิ่งบรรยากาศทางในสิปะ
เอาบรรยากาศข้างในเขาต้องได้ต้องได้จองเลยนี่
มันน่ะ แม้แต่ตั้งแต่นะ
จองก่อน
นัดไว้มี appointment นะ
เดี๋ยวจองก่อนล่วงหน้าเลยไปเบิ่งบรรยากาศ
<laughs>
สังเกตเด้อ สังเกตอยู่อเมริกานะ มีแต่ผู้เฒ่าเด้อมาเลาะ บ้านเขานี่ผู้เฒ่านี่อยู่บ้าน อยู่นี่ผู้เฒ่ามาเลาะ
อ่าโอ้ฝากนั่นมาอย่างนี้ดูมีแต่ผู้หนุ่มแต่ช้อปปิ้ง
ห้างนั้นคือมีแต่วัยรุ่น
ไอ้รุ่นนะ
เออไปเบิ่งดูห้างวัยรุ่น
โอ้เบิ่งอันนี้นะให้ซองเบิ่งให้ซองเบิ่งซื่อ
โอ้ห้างนี้หลายห้างนี้หลาย โอ้
เห็นบ่
อยากเข้าอยากเข้า
เอาเบิ่งโอ้มีมีเพลงมีเพลงเฮา
ไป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 
อ่ะบรรยากาศเล็กน้อยของธนาคารแหมว่าน่ะลูกเศรษฐีเลยนี่นะ
เออแต่ลูกเศรษฐีผู้งามเนาะ
เออ ผู้งามเห็นแต่ผู้งามงาม
โอ้นี่มันรถอีหยังนี่
จะไปไปเบิ่งรถนี่นี่ห้างสุมาลีนะที่เซฟอร่าวะ
Sephora แม่นแล้วห้างประจำ
นี่รถมิตู้นี่เอารถเขามาขี่อีกแล้วโปรเซ่นี่นะนี่นะอ่า
นั่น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 ตู้นี่นะรถขี่รถงามที่นี่
เออเออ
เฒ่าเลยขี่รถงามนี่นี่นะตู้
โอ้โหรถรุ่นเก่าได้นี่นะเห็นบ่มึงดู
ไปเรใส่
เอามาถ่ายเบิ่งดู
โอ้เราโฆษณาให้นี่
เออนี่เห็นบ่ Southlake Town Square เห็นบ่นี่
อืม
อยู่มอรถอยู่ประจำมอได้ยิน
อันนี้มันเป็นหิน
อาหารพร้อมแล้ว
แล้ว
เลยน้ำพุตัวใหญ่ๆก็ตัวเมื่อกี้นี่
อู้ยามร้อนนี่เนาะ
อ่าฮะ
ลงลอยเลย
งามปะ
งาม
ว่านั่นเป็นร้านอาหารที่เขาเจ้ามามานั่งกิน
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
ริโอ
มันเป็นเรียว
อู้น่าสิพานี่มาฉลองวันเกิดอยู่นี่เด้
แม่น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 เมื่อหน้าเฮามาเนาะ
Yeah.
อืมมื้อนี้เฮามาย่างเบิ่งเอาสถานที่ซะก่อน
ติดนี่ไว้เด้อวันเกิดน่ะ
โอเคเบิ่งตังหวาย <laughs> ตังหวายแบบบ้านเฮาบ่นี้
แม่นเนาะ
<laughs> เห็นบ่มาจากบ้านเฮาบ่ได้สีมือสีไม้ลายมือแถวนี้บ้านนี้ก็เป็นร้านอาหารอ่าต่อไปนั่นมันก็เป็นโรงหนังโรงหนังเด้อกินข้าวโรงหนังช้อปปิ้งอยู่นี่เบิด
อยู่อยู่แถวนี้มันจะมีโรงแรมบ่อนช้อปปิ้งโรงหนัง
อ่าหาหาสิพาหาสิพาย่างขึ้นไปอ่ามองโรงหนังหน่อยหนึ่ง
เบิ่งดูโรงหนังอยู่อเมริกาเป็นแนวใด
อเมริกามาขนาดได้นี่มานั่งเบิ่งฟุตบอลทีมทีมประจำรัฐเพิ่นเท็กซัส ลองกินเหล้าเบิ่งเบิ่งทีวีโรงหนังเพิ่นบรรยากาศทางในห้องหนัง ไอ้ไอ้ตัวนี้แบบว่าเขาเลือกแล้วเลือกเอาซื้อ ticket อยู่นี่เลย
แล้ว
เอามาเบิ่งหนังหยัง
มักหนังหยังซื้อปี้เบิ่งหนัง
มักหนังหยังซื้อดีว่ามันก็มีมองเล่นเกมอีกได้ทางในนี่มามาสิพยายามเบิ่งอ๋อมีโบลิ่งอีกอ้าวทางในนี่อ๋อมองตีโบลิ่งอ้าวมองมีมองตีตีโบลิ่งอันนี้เป็นมองอ่าตู้เกมตู้เกม
เลยมาแข่งรถ
คักเนาะอยู่ในห้องหนังกับเจ้าเนาะเล่นตู้เกม
โอ้พอเสียได้ซื้อเครื่องออโต้
อ๋อมีโทเค็นซื่อๆอ่าบ่เป็นเงินแท้
นี่นะ เออ มันไหลลงมาเขาได้
สะออนห้องตู้เกมเนาะก็ได้อ่าห้องตู้เกม
ไปท้ายมันมาแข่งโบลิ่งเด้
แกงโบลิ่งเหรอ
ย้อนนักบ่ได้เทื่อ
โอ้โหยังไงนี่อีกห้องเกมหลายเว้ยนี่แต่ห้องเกมมองเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็เล่นได้
เข้า
คักบ่
คักๆเข้ามาในนี่บ่ฮู้เว้นฮู้คืนเลย
อ่าฮะซูบารีรถเฮาได้นี่
งามแท้อุ่น
ฝากฝากจอดไว้ก่อนเด้อ
โอ้งามงามงาม
อ่าฝากอันรถซูปราโตโยต้าซูปรา
เอาจะคันบ่ไอ้อุ่น
อ่าฝากไว้นี่ก่อน
สองพันยี่สิบสี่นะ
<laughs> ฝาก
ขี่สองคนเฮา
เอ่อฝากฝากอันจอดไว้นี่ก่อนบัดบัดเมื่อเขาจะค่อยมาเอา
บัดเมื่อจังมาเอาอ่ะ
แม่นแม่นแม่น
งามเนาะของโตโย
งามงามนี่แกเป็นอ่า
อยู่ข้างหน้าเขาสิเป็นโรงแรม
โรงแรมฮิลตันอยู่เมืองนี้มันอย่างนี้
Cheesecake Factory แม่นร้านน่ะนะเป็นทั้งร้านอาหาร เป็นทั้งบ่อนขายชีสเค้ก
อ่าอ๋อของมักเนาะ
ปะ
อยู่อยู่ฟ้าเบื้องซ้ายนี่ฟ้าเบื้องซ้ายเป็นอาหารเม็กซิกันเลย
ซีมชีสเค้ก
ไปไปหาเลย อันนี้ไม่ยังสุมาลี
อันนี้เป็นโรงแรมโรงแรมอยู่ท่ามกลางบ่อนช้อปปิ้งเนาะ กิน เที่ยวช้อปปิ้งครบจบในบ่อนเดียว ดีเนาะ
ดีดีหลายดีหลายก็มัก
มาพักเซาแล้วก็มาช้อปปิ้งแถวนี้ สบาย ตั้งแต่มาย่างมื้อนี้สังเกตเบิ่งว่ามีแต่วัยรุ่นกับผู้เฒ่าเว้ย
ปานกลางว่ามีวะ
บ่บ่มี
นี่นี่คือว่าเนี่ยมายามมื้อนี้ได้บรรยากาศเลย
ได้ได้ได้บรรยากาศคักๆได้บรรยากาศแบบว่าหนึ่งมาอากาศดี
คักวะ อากาศดีเนาะมื้อนี้เหมาะสมออกมาย่าง
แม่นแล้ว โอ้ฮ้าน Coach ไม่
เนี่ย อู้อากาศ ดีหลายมื้อนี้
อากาศดีดี เหมาะแก่การมาย่างเล่น
วัยรุ่นก็ออกมาย่าง
วัยรุ่นวัยรุ่นเศรษฐี
เลาะ แม่นแม่นโอ้ย
โอ้มีแต่คนเอารถไอ้อุ่นไปขี่เล่นเลย
ยังว่าแล้วโอ้
นั่นแหละบ่เสื่องกระแจไว้
สงสัยลูกสายเขาโอ้มาเลาะแถวนี้
อืม
อยากแล้วไปให้ให้ให้ขึ้นไปยืนไปกันแอลสาวแถวกัน
แม่นวะยืมขี่ไปจีบสาวอะ
แม่นแม่นแม่น บางทีได้ลูกเศรษฐีแถวนี้
โอ้
เขาเบิ่งด้วยนี่ฮะนี่ สังเกตแม่นมีแต่คนผิวขาวเด้อแถวแถวนี้
ร้านขายเครื่องคนรวย
อืมแม่นมี
วัยรุ่นอันน่ะอเมริกา
มีมีแต่วัยรุ่น
นั่นน่ะอันนี้มันเป็นร้านขายเครื่องอันน่ะ เครื่องชุดนอน
โอ้โอเค
ของวัยรุ่นนะวัยรุ่นเขามัก
แม่นสปอมีแต่วัยรุ่นเบิ่งทางหลังแต่วัยรุ่น
วัยรุ่นนี่ใช้ของแพงเด้นี่นะ
โอ้บ่ได้ถูก
บ่เห็นบ่มีราคาแสดงว่าแพง
บ่มีราคา เขาเขาบ่ตีราคา
อ๋อเออบ่ใช้ราคา ปะ คือบ่เห็นราคา
Oh,
เห็นบ่ร้านวัยรุ่น
อืมอือฮึเห็นบ่โอ้รถคันนี้มันเลาะแถวใส่ละเสียงวุ่นๆไปใส่ละ
ไปละได้ยินแต่เสียง
เบิ่งรถรถรุ่น งามงามงามรุ่นคลาสสิก อ่า เออว่าบ่ได้เด้เห็นว่าหนุ่มๆฉัน เล่นกีฬาเก่ง ອ້າວ ລູກສາວໃຜສຸມາລີບໍ່ວ່າລູກສາວເມືອບ້ານປະນີ້ຫວະ
อ้า นะแม่มาก็มานำนะ
<laughs>
ลูกบ่หนาวบ่
บ่หนาวนี่นะมาย่างเลาะช้อปปิ้ง
สะอ่อนเด็กน้อย สะอ่อนเด็กน้อยบ้านนี่ผิวเขางามงาม ผิวเนียนเนียน
เฉพาะหม้องนี้เด้อ
เฉพาะแต่คุ้มเศรษฐีนี่ได้นี่นะ
เออ แต่ละคุ้มบ่คือกันอีกได้นี่
นั่นแล้ว เขามาคุ้มเศรษฐีเขาเห็นแต่คนงามๆเนาะ
แม่นแล้ว
เห็นแต่คนรวยๆงามๆเบิ่งรถเนี่ย
เบิ่งรถนี่เห็นบ่ฝากไว้ก่อนเด้อจอดไว้นี่ก่อน
รถเบนซ์รถเล็กซัส
อืม อ่าเทสลา
โอ้ baby baby
เออเออเออ
อุ้ยหมาหมา
ว้าวตัวใหญ่แต่นี่ปลาตัวหมาตัวใหญ่แต่ตัวใหญ่เนาะย่านบ่มาใกล้แล้วย่านเอาอ้าวมาฮู้จักความโอ้ให้จะไปเบิ่งอันเบิ่งอันรถมา
มาแล้ววะ
มาแล้วมาแล้ว
คำๆเลยเราจึงมารถมา
นี่ๆๆรถมาสีขาวจังหน่อยหาพาไปเบิ่งทางหน้าเขานี่นะเป็นบ้านแซนต้าได้นี่นะ
จะเข้าบ่ได้เสียเงินได้มันจะเข้า
อันนี้ไปถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปกับแซนต้า
นั่นแล้ว คันเข้าแล้วได้เสียเงิน
มีแอล แอล
โอ้รถมารถมา
รถมา โอ้ งามงามโอ้
ขี่บ่
มีมาอีกแล้วไปไปจะพาไปเบิ่งมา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 ว้าว งามงามงาม
<laughs> บีบหน่อย
ไปใกล้ๆก็ได้เบิ่งหมา
โอ้ยมาแล้วก็รู้จักความเด้
เบิ่งมางาม It's a good dog.
Thank you.
Mm. Look at that. <laughs> อันนี้ล้อบ้านหังก็ว่าเกียนนะเนาะอันนี้ไผมาสามารถซื้อซื้อนี่ได้ขี่เลาะโอ้สองคันวะโอ้ตัวนี้ตัวนี้งามตัวนี้งามงามตัวนี้รอมาตัวนี้
อ๋อ ตัวแม่บ่นี่ทาเล็บอีก
โอ้มันตีนตีนแมนแมนแมน
อ่าตัวแม่
ตัวข้างหน้าก็มีกันก็จะตั้งทาเล็บ
งามงามงาม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ
โอสิ
แล้วมีหมากกะลิงได้อยู่โตเราน่ะเห็นเนาะหมากกะลิงหมากกะลิง
เวลาย่างย่างดัง
Yeah.
She's so beautiful, huh?
เจ้าปิดตาไว้เลย
บ่ได้ปิด
ไปให้ตาดำ
No บ่ได้ปิด
ให้ให้เบิ่งแต่ทางหน้าไม่ได้เบิ่งทางข้าง
แม่นแม่นแล้ว
See Santa today.
อ่าลูกสาวเลยได้ขี่แล้วแล้ววะ
อือฮึ
เอองามงามงาม
ขนเรานิ่มบ่
นิ่มนี่จับมือ
Hey, Ken? Ken! Which carriage is this?
The gray.
The gray?
Gray.
Okay.
สาวน้อยดีใจ
ตุ้ยดีเว้ย
ดีดีพี่งาม
อือฮะ งามงามขนนิ่มแล้ว take care ได้ดี
โอ้เป็นเวลาเราจะได้กลับบ้านในสุมาลีวันนี้
อู้ทั้งเมื่อยย่างทั้งเมื่อยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
เป็นแนวใดกับมอเศรษฐีเนาะม่วนนำอ้ายอุ่นบ่เฮาก็พามาเบิ่งบรรยากาศเนาะของการใช้ชีวิตของคนอยู่อเมริกา ว่าคนอยู่นี่เขาใช้ชีวิตในการกินลิ้นเที่ยวเป็นแนวใดของมื้อพักของเขาเจ้าแล้วเนี่ยช่วงนี้มันมันช่วง holiday เป็นช่วงมื้อพัก ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนจ่ายเงินของคนอเมริกาว่าซั่นซะ
แม่น
เออเฮาก็ไปม่วนนำเขาเจ้าเนาะ ทั้งม่วนทั้งเมื่อย เมื่อยย่าง เมื่อยเบิ่งเมื่อยเลาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็จบไปเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่ในคลิปหน้า มีหยังดีๆเดี๋ยว Ounnie Texas สิพาไปเบิ่งสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บาย